ดูกล้องไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี่กล้องมันจะหมดแบต นั่นโดนแล้วโดนแล้วมาทางนี้ โอ้ ฮะ ตัวเล็ก ไอ้ดู ปลาแตกเลย ตัวเท่านี้
ไปหยิบอ่ะ
ได้ บอกแล้วเย็นปลาเดี่ยวมันจะกัด กระปอมเองครับผม โดนตุ้มตุ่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 มต้องเอาวะเอาไปนะ
ที่เอาปลาโดบ้านเก็บ
บ้านพี่ก็เต็ม
ไปไหน ไปแวะฝากไอ้พวกไอ้จ้างอุ้มมัน
โอเค เป็นเจ้ากระปอมเอครับผม จัดซัดเข้าไป วันนี้ลืมกล้องเลยต้องใช้กล้องโกโปรเลย
เป็นพระป่าแตก
โอ้โหฮะ
ไม้แตก
เฮ้ยมันไอตัวแรกมันใหญ่กว่านี้นะ โอ้ย นี่ครับ กระปอมเอครับผมฝากไว้เลยครับร่องเนี้ยน่าโดนมากเลย โอเคครับผม สุดยอดมากครับ
ไม้แรกไม่เป็นไร
ไม้ต่อไป